สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคย ในรอบนี้ก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตา ระหว่างวันที่ 16 จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ของชาวลัคนาราศีตุลหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนแต่หากท่านผูกดวงวางลัคนาตามเวลาเกิดแล้วได้ลัคนาสถิตราศีตุลคำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้นะคะ ก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วย ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวพระศุกร์ยังคงโคจรอยู่ในภพปุตตะ โดยดาวได้ตำแหน่งอุจจาวิราชร่วมกับดาวพระอาทิตย์ได้คู่สมพลทำให้ระยะนี้เป็นระยะที่ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านจะมีความโดดเด่นจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม อาจได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆหรือมีความคิดมีไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นอยากทำนู่นอยากทำนี่บางท่านก็อยากจะไปทำเสริมความสวยความงามหรือช่วงนี้นะคะชาวลัคนาราศีตุลอาจอยู่ในช่วงของการผูกพันกับคนอายุก่อนกว่าวัยท่านใดที่มีลูกมีบริวารก็อาจจะยุ่งกับเรื่องลูกและบริวารของท่านหรือสัตว์เลี้ยงของท่านด้วยหรือคนโสดก็อาจได้พบความรักนะคะหรือได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ด้วยเป็นช่วงของความสุขความสนุกสนานของชาวลัคนาราศีตุลระยะนี้ไม่ว่าท่านจะคิดจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จตามมาได้ไม่ยากด้วยและยิ่งดาวพระอาทิตย์นะคะมาร่วมกับดาวประจำตัวของท่านแบบนี้ยิ่งเพิ่มความเด่นให้กับท่านหากชาวลัคนาราศีตุลได้ออกงานออกสื่อออกสังคมออกอีเวนต์ก็จะเป็นที่นิยมชมชอบจากคนรอบข้างด้วยแต่ดาวพระอาทิตย์นี้คือดาวแห่งความร้อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านก็อาจจะติดใจร้อนบ้างนะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ท่านต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีนะช่วงนี้เครดิตชื่อเสียงของท่านจะค่อนข้างดีอยู่แต่ก็อย่าทำตัวเด่นเกินไปจะเป็นภัยแก่ตัวเองด้วยเพราะในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ดาวพระศุกร์คือดาวประจำตัวของท่านจะโคจรเข้ามุมอริต่อดวงชะตาทำให้ระยะนี้นะคะเป็นระยะที่อาจเกิดปัญหา หรือต้องคอยไปจัดการกับปัญหาหรืออาจเกิดศัตรูหรือคนคอยมาขัดขาท่านโดยเฉพาะระยะนี้นะคะระวังปัญหาที่มาจากเพื่อนบางกลุ่มหรือพี่น้องของเราหรือคนที่ท่านเคยรู้จักเนี่ยอาจมาสร้างปัญหาหรือทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดใจบ้างดาวพระเกตเองก็ยังคงโคจรทับจุดเกิดของท่านทำให้ระยะนี้นะคะชาวลัคนาราศีตุลจะสนใจไปกับเรื่องเทคโนโลยีสมัยใหม่หรือช่วงนี้จะตามกระแสสุดๆตามยุคตามสมัยด้วยแต่บางท่านก็อาจจะไปอยู่ในช่วงของการอยากจะไปทำบุญอยากจะไปถือศีลอยากไปวัดหรืออาจจะได้ไปร่วมงานบุญต่างๆด้วยหรืออาจได้ไปสัมผัสกับเรื่องลึกลับก็ได้ช่วงนี้จะมีลางสังหรณ์ค่อนข้างดีค่อนข้างแม่นด้วยดาวพระราหูและดาวพระมฤตยูก็โคจรร่วมกันเล็งมาปะทะจุดเกิดของท่านอยู่และดาวพระอังคารก็โคจรอยู่ในภพมรณะทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลอาจจะมีสภาวะสุขภาพอ่อนแอตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแล้วนะคะจนถึงบัดนี้ท่านก็ต้องดูแลสุขภาพนิดนึงนะอย่าหักโหมงานมากจนเกินไปและต้องระวังอุบัติเหตุจากของมีคมช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่คนอ่อนกว่าวัยหรือบริวารของท่านนะคะหรือบุตรหลานบริวารของท่านเนี่ยหรือคู่ชีวิตของท่านหุ้นส่วนของท่านอาจนำปัญหามาให้กับท่านก็ได้นะในช่วงนี้ทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะดาวการเงินของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวพระอังคารยังคงโคจรเป็นประแต่ได้ตำแหน่งราชาโชคโดยโคจรอยู่ในภพมรณะอยู่และดาวก็เดินดีแล้วนะคะทำให้เรื่องการเงินที่เคยล่าช้าติดขัดมีปัญหาจะค่อยๆหมดไปท่านมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากการเสี่ยงหรือจากบุตรหลานบริวารอาจนำโชคนำลาภมาให้หรือได้โชคจากคนอ่อนวัยกว่าหรือได้โชคจากเพศตรงข้ามด้วยเพราะฉะนั้นท่านใดนะที่เป็นนักเสี่ยงโชคก็ลองเสี่ยงโชคกับเด็กบริวารคนอ่อนวัยกว่าหรือเพศตรงข้ามของท่านหรือคู่ครองของท่านก็ได้เพื่อจะมีโชคลาภแบบฟุกๆกลับมาหาท่านนะคะบางท่านก็มีโชคในเรื่องที่ดินมรดกของเก่าของมือสองเช่นอาจจะขายที่ทางได้หรือขายของเก่าของมือสองได้หรือได้เงินจากการแก้ไขปัญหา ท่านใดที่มีอาชีพนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวเนี่ยรายได้จะเข้ามาค่อนข้างดีนะหรือมีรายได้มาจากงานที่คนอื่นเขาแก้ไขไม่ได้แล้วก็มาตกที่ท่านให้รับผิดชอบอย่างเงี้ยถือว่าจะเป็นรายได้ดีนะหรือเป็นงานที่เป็นจ็อบระยะสั้นทำแล้วรับตังเหล่านี้ก็ถือว่าดีแม้จะไม่ใช่เงินก้อนนะแต่ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆท่านใดที่ทำการค้าการขายนะคะระยะนี้สินค้าของท่านหากท่านขายล็อตใหญ่ไม่ได้ควรจะแบ่งซอยให้เป็นล็อตเล็กๆดูนะคะเป็นชิ้นเล็กๆดูหรือจัดโปรโมชั่นจัดโปรดูจะทำให้การขายเนี่ยมันจะง่ายขึ้นจะปิดการขายได้ง่ายขึ้นด้วยหรือท่านใดที่มีอาชีพสายช่างการซ่อมบำรุงการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรีโนเวททำของเก่าให้เป็นของใหม่หรือพวกอู่ซ่อมรถหรือการขายประกันหรือทำกับบริษัทต่างชาติทำกับคนต่างชาติหรืองานที่ต้องมีการเดินทางไกลๆช่วงนี้จะทำให้ท่านมีรายได้คล่องตัวอยู่ส่วนท่านใดนะที่ไม่ได้มีอาชีพดังกล่าวที่อาจารย์พูดท่านต้องระมัดระวังในเรื่องการเงินอาจจะอยู่ในช่วงของการที่จะมีรายจ่ายเข้ามาการเงินอาจจะสะดุดได้หรือมีรายจ่ายไปกับเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของท่านหรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายไปกับบุตรหลานบริวารนะคะหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของภายในครอบครัวด้วยหรืออาจมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพก็ควรเสริมดวงด้วยการทำบุญนะคะกับคนเจ็บคนป่วยหรือการไถ่ชีวิตสัตว์ดูหรือทำบุญลงศพดูในช่วงนี้ก็จะเป็นการเสริมดวงในเรื่องสุขภาพแล้วก็ในเรื่องของการเงินด้วยบางท่านนะก็อาจมีค่าใช้จ่ายไปกับหนี้สินหรือภาระผูกพันของท่านหรือในมุมกลับกันบางท่านก็อาจจะไปกู้หนี้ยืมสินมาลงทุนในระยะนี้ด้วยทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ท่านเองยังคงต้องรับผิดชอบงานนะคะค่อนข้างมากหรืองานที่เข้ามาค่อนข้างเยอะอยู่แต่ยิ่งมีปัญหาเข้ามากับส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีตุลด้วยเพราะนอกจากจะได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานแล้วยังได้รับโอกาสดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยบางท่านนะคะแก้ไขปัญหาได้หรือทำงานจนเข้าตากรรมการเนี่ยอาจจะได้รับการพิจารณาในเรื่องของตำแหน่งอาจมีการได้ปรับตำแหน่งใหม่ด้วยปัญหาที่เข้ามาในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลนะคะจะจัดการไปได้เพราะดาวประจำตัวของท่านยังคงเข้มแข็งเป็นตำแหน่งมหาอุดอยู่แต่ที่ต้องระวังเลยคือ ระวังความขัดแย้งกับเพื่อน หรือคนในสังคมของท่าน ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ดาวพระพุธจะโคจรเข้าภพปุตตะ โดยโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ทำให้ดีเด่นในเรื่องของสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณ หากท่านใดอยู่ในช่วงของการสอบเอาตำแหน่ง ก็จะประสบความสำเร็จ หรือแข่งขันอะไรก็จะมีชัยชนะด้วย เรียกว่าจะอยู่เหนือศัตรูนะคะ แต่ต้องมาจากความสามารถของท่านล้วนๆ เข้าสู้นะคะ ท่านใดที่ทำงานประมูล ก็เป็นจังหวะที่ดีเด่นมากในช่วงนี้ด้วย ในเรื่องของความราบรื่นในเรื่องของการงาน ขอให้ท่านลุยให้เต็มที่นะคะ และที่สำคัญเลยคือพึ่งพาตัวเองดีที่สุด ทางด้านความรักคนโสด ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นความรักนะ บางทีคนที่คิดว่าใช่กับไม่ใช่อย่างที่คิด หรือไม่ตรงปกด้วย ขอให้ท่านโฟกัสไปกับเรื่องของการงานและการหาเงินจะดีกว่า ส่วนท่านใดที่มีคู่ครองอยู่แล้ว อาจมีเหตุให้ต้องห่างกันด้วยเรื่องภาระรับผิดชอบ หรือบางท่านอาจอยู่ไกลกัน หรือทำงานไม่เป็นเวลาไม่ค่อยได้เจอกันก็ได้นะคะ ช่วงนี้ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่หากท่านใดที่อยู่กับคู่ครองตลอดเวลาเนี่ย ท่านต้องระวังเรื่องสุขภาพของคู่ครองของท่านให้ดีๆด้วยนะ และอาจารย์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระมฤตยูและดาวพระราหูที่โคจรทับจุดเกิดดวงเมืองของเรา และเล็งมาที่จุดเกิดของชาวลัคนาราศีตุลด้วย หากชาวลัคนาราศีตุลท่านใดอยากจะไปวางแผนรับมือกับดาวสองดวงนี้ ท่านสามารถเข้าไปกดติดตามรับชมรับฟังได้ ทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลย ส่วนท่านใดอยากจะมาวางแผนดวงชะตาเป็นรายส่วนตัวกับอาจารย์ ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกัน และอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะ และที่สำคัญคือขอบคุณพลังงานบวกดีๆที่เติมเต็มกำลังใจมาทางคอมเมนต์ด้วย ขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะคะ หากอาจารย์ผิดพลาดทำประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ